มะพร้าว 3 ปีใส่ปุ๋ยอะไรคลิปนี้มีคำตอบนะคะ ถ้ามะพร้าวที่เริ่มตกจั่น ก็จะต้องใส่สูตรเสมอนะคะ อันนี้มะพร้าวเรา 3 ปี เราใส่สูตร 15 3 ตัวนะคะ เพราะว่าเป็นการบำรุง ทุกอย่างเลยนะคะ เพราะว่ามะพร้าวเนี่ย กำลังเจริญเติบโตนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วมะพร้าวเนี่ย ช่วงปีปลายๆก็จะเริ่มตกจั่นแล้วนะคะ ส่วนนี้ปีปลายๆก็เริ่มตกจั่นแล้ว แล้วก็ตกเต็มที่เนี่ยประมาณ 2 ปีกลางๆนะคะ แล้วก็เริ่มตัดได้เนี่ย ช่วงประมาณปีที่ 3 นะคะอันนี้ก็ตัดมาแล้ว 3 งวดนะคะ นี่ก็เป็นสวนเรานะคะอยู่ที่โพธารามราชบุรีนะคะ ใส่สูตรเสมอไปนะคะ สูตร 15 3 ตัวรดน้ำ อาทิตย์หนึ่ง2 ครั้งนะคะแต่ถ้าฝนตกเนี่ย ก็ไม่ต้องรดนะคะ ก็จะโชคดีไปไม่ต้องรด ส่วนการดูแลบำรุงรักษาก็โดยทั่วไปเลยนะคะ แต่ว่า ช่วงที่มะพร้าวกำลังตกเนี่ยก็จะเน้นเป็นสูตรเสมอไว้ก่อน